หมดเฉย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's
เยี่ยมเลย 1-4 ชัดๆ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I
วันนี้เสนอตอน 4-1 จะไหวไหม เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง defornqgamer อยู่ผมรักเองโอเควันนี้เรามา vs 14 นะครับในด่าน Boot Camp นะเราลง Boot Camp ไป ไม่เห็นนะครับ ไม่น่าจะมีนะ พูดอย่างนี้ทุกคลิปมีทุกคลิป โอเคได้ปืนละ ผมว่ามีแหละ แต่อยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง หรือจะไม่หรือน่าจะไม่มีหรือเปล่า เพราะวงมันลงตรง เรียบร้อย มันเกิน อย่าเพิ่งหมดได้ไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ยหมดเฉย
Yeah, boy.
เล่นด้วยดิ มายิงกันเลยหมดตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะ ให้ผมเล่นด้วย โอ้เสียดายอะ น็อกอยู่น็อกอยู่น็อกอยู่ อ้อมดิครับรออะไรล่ะ ยังไม่หมดนะ มาไม่ทันมาช้าไปครับนิดเดียวเอง ได้2ตัว ถ้ามาเร็วกว่านี้น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ ผมว่า เพื่อนเขาอยู่ไหนวะ เพื่อนเขาน่าจะอยู่ข้างล่างนะ มา2คนนะอย่างห้าวอะ แต่น็อก2คนเลยนะครับเมื่อกี้
Wow.
โอเคน่าจะยังไม่เคลียร์หรอกแต่ว่า ผมจะไปละ อยากยิงอะครับน้องๆ มีคนเรียกว่ะไป มีคนเรียกผม ไปกันดีกว่า ยังไม่หมดอีกเหรอ พาราได น่าจะบ้านป้ายนะครับ บ้านป้ายคือบ้านข้างหน้าผมเนี่ย น่าจะเจอเลยนะ อ้าวไม่เจอ เฮ้ยนี่ไง
お前はもう死んでいる。何？
ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เอ้า นี่เหรอ น็อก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  ทำไมน็อกหมดเลยอะ ยังโอ้โหมันเดือดกันตรงนี้นี่เอง แล้วเราก็ไปอยู่ตรงนู้นตั้งนานเฮ้ย ใช่เปล่า น็อกนะน็อกนะน็อกนะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เพื่อนเขาต้องตามมานะ วิ่งปิดหลังก่อนวิ่งปิดหลังก่อน เขาขึ้นมาแล้วนะ ไม่เห็น อยู่เนี่ยแหละตัวนึงทุกคน ไม่งั้นก็อาจจะข้ามสะพานนะ
<laughs>
เพื่อนมา เจ็บนะ น็อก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  แค่น็อกเหรอ ยังน็อกอยู่นะครับ โอ้วงทางนู้นจริงๆว่ะ สวยแล้วผมน่าจะเอารถมาเนาะ ไม่น่าเลย ยังน็อกอยู่เลยนะครับ เก็บระเบิดควันไว้ โอเค กินน้ำก่อนนะ โดนดักเลยเนี่ย หมดแล้วปะน่าจะมี2ตัว หรือเปล่า ผมเห็น2ตัว แต่เราต้องไปแล้ว ข้ามสะพานแล้วกันนะ ไป อย่าตุยหลังกันนะ ตาฝาดใช่ไหม ผมน่าจะตาฝาดแหละทุกคน ไปเถอะ ถ้าเมื่อกี้ ไม่ลงมาไวได้ยิงอีกนะ ฝั่งนี้มี เลือกหามุมเล่นกันนะครับ บนเขาเลยเหรอ ดักสะพานแล้วกัน โอ้บนเขาเห็น บนเขาฟรีจัด นี่เข้าหมู่บ้านวะ ดูก่อน ยังไม่มีคนมานะ ลงน้ำแล้วมั้งเนี่ย ไปหมู่บ้านนี่ก่อนนะ ฟรีฟรีเลยถ้ามันไม่มีคนนะครับ เสียดายอะ ถ้าเรารออีกนิดนึงได้ยิงฟรีไปแล้ว เหมือนเขาต้องลงมากันหมดเลยนะ มันจะมีคนในนี้ปะ มาละสะพานอะ มาละมาละมาละเห็นปะ เหมือนเขาจะเห็นผม คุณตี้อ่ะ ล็อก ตายปะ ตาย
Yeah, boy.
หมดไหม เยี่ยม เยี่ยมเลย 1-4 ชัดๆผมว่านะ
Oh my God! Wow!
วิ่งบอกว่า วิ่งเข้าวันนี้บอกว่า อันนี้ผมไม่รู้นะ เฮ้ย โอ้โคตรเหี้ยเลย อ้าว แชมป์เฉย เอ้า อะไรวะ งง เอ้า เขาโดนลูดเหรอ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการบ่นของผมนั่นเอง โอเค คลิปนี้ก็งงๆนะ เอ้า อะไรวะ เอ้า มาโดนลูดสองพร้อมกันเลยเหรอ
Everybody knows that I'm breaking down.
งง
Everybody knows I ain't faking now.
บ๊ายบายครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ ครับ
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
ยังวะ
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
งง ดิ
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.